สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยานะคะ EP นี้นะคะจะพาพี่ๆนะคะ มารู้จักลักษณะนิสัยของน้องนะคะ ว่าน้องมีนิสัยอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็คืออยากให้รู้เลยนะคะว่าน้องหมาพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกนะคะเขาเป็นน้องหมานะคะที่ไม่ชอบความร้อนเอามากๆเลยนะคะ ก็คือเหมาะที่จะเลี้ยงน้องในบ้านนะคะ ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงน้องนอกบ้านนะคะ ต้องแจ้งให้พี่ๆทราบกันเลยนะคะ ว่าน้องเป็นน้องหมาหน้าสั้นนะคะ ไม่เหมาะที่จะพาน้องไปอยู่นอกบ้านนะคะ ต้องให้น้องอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าเสี่ยงในการเป็น heat stroke มากๆเลยนะคะ นิสัยของเขาเลยนะคะ คือเขาจะติดเจ้าของมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเจ้าของจะอยู่ตรงไหนเขาก็จะเดินตามนะคะ เนี่ยค่ะก็คือจะมานอนข้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้องหมาที่นอนซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะนอนมีเสียงกรนตดเหม็นด้วยนะคะ กินนะคะ ถ้าหมาโตแล้วก็จะกิน1มื้อต่อวันนะคะ อาจจะมีเสริมบ้างนะคะเนี่ยค่ะลักษณะนิสัยของน้องนะคะขี้อ้อนสุดๆเลยนะคะ แล้วก็คือเจ้าบทบาทนะคะขี้อิจฉาด้วยก็ที่หนึ่งเลยนะคะ เวลาเราเล่นกับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็จะวิ่งมานะคะ เป็นแบบว่าน้องหมาที่ขี้อิจฉามากๆเลยนะคะ เล่นแรงค่ะ บ้าพลังนะคะ สุดๆเลยนะคะ เวลาเดินเวลาเล่นของเขานี่คือจะเล่นแรงมากๆเลยนะคะ ต้องระวังในเรื่องของข้อต่อค่ะ เวลาน้องวิ่งชนกันนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะเฟรนช์บลูด็อกนะคะเขาจะเป็นน้องหมาที่มีลักษณะนะคะ หางก็จะกุดๆแบบนี้เลยนะคะ หูตั้งๆค่ะกะโหลกใหญ่ค่ะ หน้าบี้นะคะเฟรนช์บลูด็อกนะคะ มีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะตัวนี้จะเป็นสี red fawn นะคะนี่เป็นสี red fawn ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีลูกวัวค่ะ ขาวดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี blue tan นะคะนี่ blue tan ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะเนี่ยค่ะ ส่วนตัวน้องที่อยู่ในกรงนะคะทำไมเราต้องขังน้องอยู่ในกรงเพราะว่าน้องเพิ่งมาวันแรกนะคะ ไม่งั้นจะโดนรุมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี black tan นะคะนี่ค่ะลักษณะน้องนะคะ สี black tan ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือบราวนี่ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ เขาจะเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ เขาจะดมนึกว่าเอามาให้ทับนะคะ มาค่ะ แล้วเราก็มาฟังลักษณะนิสัยของน้องกันอีกนะคะ ก็คือน้องจะชอบเล่นมากๆเลยนะคะ เวลาน้องเล่นมากๆนะคะ เราต้องคอยเบรกน้องนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องนะคะ จะหายใจไม่ทันนะคะ เขาจะหายใจแบบว่าเสียงดังมากๆเลยนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ อ้าปากแลบลิ้นนะคะ เราต้องให้น้องหยุดแล้วก็เบรกน้องเลยนะคะ ไม่งั้นนะคะ จะหายใจไม่ทันจะเป็น heat stroke ได้ง่ายนะคะ หรือไม่ก็คือถ้าเราทำไม่ทันเนี่ย เราก็สามารถใช้น้ำนะคะ ฉีดใส่น้องได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นน้องหมาที่แพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงถูกวิธี รู้จักวิธีตั้งรับมือเนี่ยก็ชิวๆเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ชอบน้ำมากๆค่ะ จะมีเนี่ยค่ะอ่างน้ำอยู่ข้างๆเลยนะคะ ลงมาเล่นน้ำเองเลยก็มีนะคะ ชอบอาบน้ำชอบว่ายน้ำนะคะ กิจกรรมนี่คือชอบสุดๆเลยนะคะ แต่เราต้องมีเวลาให้น้องนะคะ ต้องคอยเบรกน้องด้วยนะคะ เล่นเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ หายใจไม่ทันนะคะ น้องอาจช็อกได้นะคะ เวลาส่วนใหญ่ก็จะชอบนอนแบบนี้เลยนะคะ ตามอัธยาศัยเลยเนี่ยค่ะสี red fawn นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ น้องเฟรนช์บลูด็อกนะคะเขาจะเป็นน้องหมานะคะ ที่แบบว่าติดคนมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงน้องตัวเดียวนะคะ เราต้องมีเวลาให้น้องนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงเป็นกลุ่มมีหลายตัวเนี่ยโอเคค่ะ อาจจะเล่นบ้างนะคะ ก็คือเวลาเล่นกับน้องก็ต้องคอยสังเกตนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยน้องขี้อิจฉามากๆเลยนะคะ พอเวลาเราเผลอเนี่ยเขาก็อาจจะไปกัดตัวที่เราเล่นด้วยเป็นประจำนะคะ ถามว่าเลี้ยงง่ายไหมก็เลี้ยงง่ายนะคะสำหรับคนที่มีความรู้แล้ว หรือว่าคนที่มีพื้นฐานนิดหน่อยหรือไม่มีเลย แต่ว่าถ้าเราเชื้อหาข้อมูลนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงน้องได้ค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ เวลาน้องมีท้องนะคะ มีเบบีค่ะ เราจะเลือกวิธีการผ่าคลอดนะคะ จะเห็นรอยผ่าน้องเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ ผ่าคลอดค่ะ เพราะว่าเฟรนช์บูลด็อกเป็นน้องหมาที่ศีรษะเขาจะตัวศีรษะใหญ่มากๆเลยนะคะ เสี่ยงมากนะในการที่จะให้น้องคลอดเองนะคะ เสี่ยงทั้งแม่และก็ลูกนะคะ เราถึงจะเลือกให้น้องผ่าคลอดเองค่ะ สบายใจค่ะ ท้องโดยประมาณก็ประมาณ 60-62 วันนะคะ เวลาน้องหมาท้องค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเจ้าบทบาทมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาน้องเล่นเยอะๆนะคะ น้องจะแบบชอบอ้วกด้วยนะคะ อ้วกบนพื้นก็จะมีบ้างนะคะ หายใจแรงค่ะ เป็นนิสัยของน้องเลยนะคะ นี่คือพ่อพันธุ์นะคะ เราต้องขังน้องเอาไว้นะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไปไล่นะคะ ขึ้นตัวเมียตลอดเวลาค่ะ เขาก็จะหอบเกินไปนะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะการหายใจของน้องนะคะ หายใจแรงนะคะ เราต้องคอยดูนะคะ ก็คือเสี่ยงในการที่จะช็อกได้นะคะ เราต้องให้น้องพักค่ะ ก็คือแยกโซนออกมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนน้องตัวนี้นะคะ น้องหมวยค่ะ สี lilac tan นะคะ ก็คือน้องกำลังท้องอยู่นะคะ เราก็เลยต้องแยกน้องออกมา แต่เราปล่อยน้องนะคะ เป็นเวลาค่ะ ให้น้องมาเล่นคนเดียวนะคะ ไม่สามารถให้เล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ เพราะเขาจะกระโดดแบบวิ่งแบบเร็วมากๆค่ะ สามารถแทงได้นะ
แทงได้นะคะ แล้วก็เฟรนช์บูลด็อกนะคะ เขาจะเป็นน้องหมาที่ห่วงเจ้าของนะคะ ห่วงบริเวณของเขามากๆเลยนะคะ เป็นน้องหมานะคะที่จะพร้อมที่จะต่อสู้ได้เลยค่ะ ทั้งที่ตัวยังเล็กนะคะ แต่เป็นน้องหมาที่ใจใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงเฝ้าบ้านนะคะ เพราะว่าเป็น friendly สุดๆนะคะ ก็คือเข้ากับทุกคนได้เลยนะคะ แต่ว่ากับหมาด้วยกันเองค่ะ เขาจะวิ่งเข้าหาเลยนะคะ ตัวใหญ่กว่าน้องก็ไม่กลัวเลยนะคะเฟรนช์บูลด็อกเขาจะมีแบบใจที่เขาใหญ่มากๆเลยนะคะ
แล้วก็ในส่วนของแชมพูนะคะ บ้านเรานะคะจะเลือกใช้แชมพูมาลาเซปนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นแชมพูผิวหนังนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ขึ้นให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ บ้านเราจะใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ เราก็คือสามารถใช้ให้น้องได้เลยนะคะ เพราะเฟรนช์บูลด็อกจะมีปัญหาในเรื่องของผิวหนังมากๆค่ะ เราก็ใช้แชมพูให้ถูกกับผิวหนังน้องก็จะโอเคเลยนะคะ บวกกับการที่แพ้ไก่แล้วก็ให้น้องหยุดกินไก่แค่นี้เองค่ะ
มาค่ะ ไปดูความน่ารักน้องๆกันเลยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆนะคะ ถ้าเราอยากเลี้ยงน้องนะคะ แค่มีใจรักน้องค่ะ มีเวลาให้น้องบ้างนะคะ ในเรื่องของส่วนของพื้นที่นะคะ บริเวณค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะนะคะ บางท่านสามารถเลี้ยงน้องในคอนโดได้นะคะ น้องเฟรนช์บูลด็อกไม่ค่อยเห่านะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยนะคะ พื้นที่ก็มีให้น้องพอได้ออกกำลังกายบ้างก็พอแล้วค่ะ เพราะเฟรนช์บูลด็อกนะคะ ไม่เหมาะที่จะออกกำลังกายหนักๆเป็นเวลานานๆนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะเป็นน้องหมาที่เหมาะที่จะเลี้ยงอยู่ในบ้านพร้อมที่ว่าเราอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะมีใจก็ทักมาเลยนะคะเรามีนะคะลูกสุนัขนะคะพร้อมย้ายบ้านเลยนะคะมีหลายตัวมากๆเลยนะคะหลายสีค่ะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ